เมื่อการน้อยไหมพี่บอล ที่จะได้เมกาโลดอน
มันหายไปก็ต่อเมื่อมีคนตกได้หรือว่า
น้องไม่ใช้กล่อง
วัน อืมได้บอกว่าจะเล่นอีซันได้โอ้โห
พี่ตัวอะไรลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ progress speed
แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เมกาโลดอน
ปลาถ้าปลาตกได้ปลามาให้น้องนะ น้องพยายามเก็บเงินให้ถึงสองล้าน
มาสู้ไอพี่ก่อนพี่พี่ว้าว ฮ่าใครได้ก็ได้ไปเลย รู้สึกว่าเหมือนมีเหมือนจะมีคนตกได้เลย ไม่รู้ดิ มันอาจจะหายไปในไม่ช้า
เอ๊ะ ลบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โกหก
ยังไม่ได้เชื่อเลย ทำไมคนนั้นเขาดึงนาน หรืออาจจะ
ไปปั่นสมองเขาเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ใกล้ๆน้ำวนเลย
ในน้ำบน
นี่ไงน้ำวน ทำไมมิกเรือมันไม่เป็นขึ้นสีแดงอะ ถ้าขึ้นสีแดงมันจะเป็นโอเชียนใช่ไหม ถ้าคำเตือน
เอาอีกแล้ว ไม่มันต้องมีคนตกได้อะเอา
ไม่ก็มันก็จะหายไป ในอีกไม่นาน งั้นไม่เสร็จก็
ออน
ออโรราเหรอ
ใช่
โอเล่าคนอื่นอ่านได้ไปนะ
มันมันจะหมดไปแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ไม่เอาละ
เอาอีกแล้ว พี่เสกปลามาจากมิติทวารมืดมิด
มิพี่อาจจะตกในเมกได้
ไม่ว่าอะไร
ลบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ดุงกูเดดุงกูเย
ลบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่มิก
เพิ่มมาอีกสามสิบห้าอุ้ยเฮ้ย
ไม่มันขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็หายไป
มันขึ้นมากับเบ็ดปลาใช่ไหม
ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้
ไม่มันขึ้นมาเบ็ด
ถ้าป๋าตก
ถ้า
เบ็ด
perfect สามรอบ มันจะได้เมกาโลดอน
ปลาใช้ Lord of the Forgotten Fang อะ
ขึ้นมากับเมือก พี่มันกำลังจะหายไปแล้ว
พี่ก็สัมผัสได้เนี่ย
เป็นไปไม่ได้น้องอุตส่าห์เห็นฉันแฮสตี้แล้ว เมกะโล
ยอน
เมกะโลนี น้องมีความรู้สึกว่าน้องจะตกไม่ได้
What the fuck
พี่ไปเอาปลามาจากมิติทวารมืดมิด
พี่ว่ามันหายไปก่อนตกได้อะ เสียงเหมือนประตูนรก Minecraft อะ เฮ้ย ใครตกได้กัน
น้องว่าคนอื่นชัวร์
แน่นอน
ไปตกเมก
อีกแล้ว
มิติทวารมืดมิด
นี่พี่อุตส่าห์ออกเกมมาตกเม็กเลยแล้วนี่
พี่ไปเอามาจาก พี่ไปเอาปลามาจากที่ไหน
ไม่รู้ ที่ไหนก็ไม่รู้
มันตกได้กล่องคาร์บอน เราปล่อยก๊าซใส่พี่บัว
คาร์บอนไหล
คาร์บอน มันก็แค่คาร์บอน
ใครจะได้ก่อน
อืม
เมื่อป่าได้
คนอื่น
ก่อนไม่ก็คนอื่น
เอาคนอื่น
ปลาตกปลาตกเรือ
ระวังเขาดึงปลาขึ้นมาแล้วปลาตก มันขึ้นมาเฉย
ก็
พี่ไปเอาปลามาจาก Forsaken Shore เนี่ย
อันนี้ป๋าไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไม่ได้ถาม
นั่นมีความรู้สึกว่าป๋าจะถ่ายแต่ป๋าไม่อยากให้พี่บัวบัวเฉยๆ
มาจะตก
What?
Megalodon
แม็กกระดูน ปลาดาบ
เออทำไมข้างนี้มีแต่คนใช้เบ็ดดีๆแต่ตกไม่ได้กันเลย
มันมันก็ไม่ดีนะ
เอา โอ้ส่วนใหญ่ก็เฮเว่นนานสามหมดแล้ว
เฮเว่นไม่ดี
อย่างนั้นก็ดีกว่าเบ็ด เริ่มแรก
ห้าหัวสุดท้ายน้องต้องได้ เมกะโลเนีย
ใครจะได้ เมกาโลดอน หรืออาจจะไม่ได้เลยครับ เฮ้ยพี่บอได้แน่เลย
ครบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
พี่บอได้แล้ว เออ รอดูตกเมก โอ้ย
ป๋าดูน้องน้องตกเมก
ใช่ครับเดี๋ยวพ่อดู ไหนน้องอยู่ไหน
เมกาโลดอนของน้องโอเชียนด้วย
โอเชียนบ้าอะไรแอนเชียน
<laughs>
ใครขึ้นเรือ
เมกาโลดอ
น้ำหนักเท่าไหร่
น หนึ่งร้อยล้าน
โอ้ไม่เชื่อหรอก
ในที่สุด
ในที่สุดก็ไม่ได้เจอ อ่องชนเรือนี่